นี่สี่บาทจ้ะ
โอ้ได้เยอะนะนี่สี่บาท
จ้ะ
บาทสี่บาท
มัดเสร็จแล้วก็ล้างนี่กะเพรา
เนี่ยกับมัดละสิบบาท
จ้ะ
อืม
นี่ผักบุ้งนี่ยายจะมัดให้ดู
ผักบุ้งก็มัดละสี่บาท
จ้า
โอ้
นี่เลยเด้อสิบบาท
อันนี้ผักบุ้งก็มัดละสี่บาท
จ้านี่
โอ้ คุณมัดใหญ่มาก
มัดใหญ่มาก
สี่บาทเท่ากับมัดละสิบโอ้สิบบาทสิบห้าบาทเลยนะนี่มัดนี้นี่
นี่สี่บาท
นี่สี่บาท
จ้า
บาทใหญ่มากแล้วก็ล้างอีก
อ่า
อืม นี่
สวย
สวยเลยครับใหญ่ด้วย
จ้า
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยายชื่ออะไรครับผม
ชื่อยายเพียงใจซ้อนศรีค่ะ
คุณยายชื่อเล่นชื่ออะไรเนาะ
ชื่อยายใจบางคนก็เรียกยายเพียงบางคนก็เรียกยายใจ
ยายใจเนาะ
จ้า
คุณยายใจพิกัดที่นี่ที่ไหนครับ
ที่บ้านตูมหมู่หนึ่งค่ะ
บ้านตูมหมู่หนึ่ง
จ้าตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อ่า ครับ ก็คือ คุณยายใจปลูกผักสวนครัว
จ้า
ปลูกปลูกมานานยังครับทำมานานยัง
ก็หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีแล้ว
จ้า
อืม
แต่หลังเก็บหลังเกี่ยวข้าวเสร็จก็เริ่มเดือนพฤศจิก็เริ่มมาไถอะไรไว้ประมาณธันวาก็เริ่มลงปลูกแล้วค่ะ
มาไทย อืมทำแปลงไว้ใช่ไหมครับ
จ้า
อ๋อ อันนี้เราเราใช้อะไรครับทำแปลง
รถไถค่ะมีรถไถ
อ๋อใช้รถไถ
จ้าไถตีดินไว้ก่อนสักเดือน
ครับ
ให้มันแห้งฆ่าเชื้อฆ่าอะไรแล้วค่อยมาทำแปลงค่ะ
ครับ อืมพื้นที่ของเราเยอะไหมครับที่เราทำเนี่ย
สองงานกับอีกกว่าเจ็ดสิบสามตารางวาค่ะ
อ๋อประมาณสองงานเนาะ
จ้าสองงาน
ครับแล้วก็เราผักที่เราปลูกมันมีอะไรบ้างครับอยู่อยู่สวนเรา
สวนเรามี ผักบุ้งผักโหระพากะเพรา
ครับ
แล้วมีบวบมีฟัก
อ๋อ
มีขึ้นช่ายค่ะคะน้าค่ะ
ครับ แล้ว
ตอนนี้ตัดขายไปเกือบหมดแล้วพวกคะน้าพวกอะไรหมดไปแล้วรุ่นหนึ่งผักบุ้งก็ถอนไปแล้วรุ่นสองรุ่นค่ะ
อ๋อ ข้างบนนี่ประมาณกี่แปลงครับ
ประมาณสิบห้าแปลงค่ะ
สิบห้าแปลง
จ้า
เออที่มองไปก็คือจะเห็นที่มันมีต้นกล้าที่ปลูกใหม่ใช่ไหมครับ
จ้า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 
อ๋อปลูกใหม่ด้วย
ปลูกใหม่ด้วยกำลังหวานก็มีหวานเบี้ยไว้
ครับ อ๋อ แล้วแล้วระบบน้ำล่ะครับเราเราใช้รถยังไงครับ
ระบบน้ำก็เป็นน้ำสระนะคะแล้วก็จะมีปั๊มต่อสายขึ้นมารถค่ะ
อืมสูบขึ้นมารถ
สูบขึ้นมารถ
ครับไม่ต้อง
ไฟก็ไฟไฟฟ้านี่แหละค่ะไฟเกษตร
อืม
ไฟเพื่อการเกษตรค่ะ
ครับอืม ผักผักของเราขายยังไงครับคุณยาย
ขายกำละส่งแม่ค้าสี่บาทค่ะ
กำละสี่บาท
กำละสี่บาทค่ะ
โอ้ขายถูกมากเลยนะ
แม่ค้าก็เอาไปกินต่ออีก
ครับอย่างเช่นที่เรากำลังถอนอยู่นี่คือผักบุ้งใช่ไหมครับ
ผักบุ้งค่ะกำละสี่บาทค่ะ
โอ้กำละสี่บาทมันประมาณเท่าไหร่ครับคุณยาย
เนี่ยใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ
นี่ดูดู
นี่ ขนาดนี้ค่ะนี่สี่
นี่นะสี่บาท
สี่บาทขนาดนี้ค่ะ
โอ้ได้เยอะมากเลยนะเนี่ย
ก็เยอะค่ะ
ครับ
แล้วเอาไปล้างทำความสะอาดมัดยางมัดอะไรเรียบร้อย
อืม
ล้างสองครั้งแล้วก็ส่งแม่ค้าค่ะ
ครับโอ้ส่งให้เขา
จ้ะ
ส่งนี่คือเราส่งที่ไหนบ้างครับ
ที่บ้านเรานี่เลยค่ะเขาสั่งเขา เอาไปขายโตที่ตลาดนี่ค่ะ
อ๋อคนแถวบ้าน
แถวบ้านค่ะ
สั่งเรา
เขาเขา
แล้วเขาก็ไปขายตลาดสดอีกที่
จ้าเขามีที่วางขายยายไม่มีที่วางขาย
อ๋อเหมือนเขามีแผงขายอยู่ตลาดสดเนาะ
จ้าคนที่มีแผงเขามารับค่ะ
ครับตลาดสดอำเภอท่าตูมเลยจังหวัดสุรินทร์
จ้าจ้า บ้านเราก็ส่งค่ะแล้วแต่ร้านค้าไหนเขาหมดเขาก็มาสั่ง
อ๋อ ครับ
จ้า
แล้วแล้วเห็นบอกว่ามีเอ่อ โรงพยาบาล
จ้าจะมีน้องชายเขาไปทำงานอยู่โรงพยาบาลแล้วก็สั่งพี่สาวเขาก็ก็ส่งผัก หลากหลายเลยส่งโรงพยาบาลแล้วแต่เขาจะเอาอะไรอย่างนี้นะ
ส่งโรงพยาบาลก็ ครับเขาก็มาเอาผักที่เราด้วย
จ้า
ทีนี้เอ่อทางโรงพยาบาลเขาก็จะมีป้าย
จ้าเขาให้
เป็นป้ายแบบว่าเอ่อสวนผักปลอดสารพิษ
จ้าเขาเรียกอะไรเรายายก็ไม่ค่อยจะรู้ภาษา
อ๋อ ครับ ทีนี้คือถ้าถ้าสวนไม่มีป้ายนี้ก็คือโรงพยาบาลเขาจะรับซื้อใช่ไหมครับ
จ้าเขาก็รับซื้อค่ะ
อืม เพราะว่าเขาตรวจสอบผักอะไรของเราแล้ว
ถ้าเขาขาดขาดอะไรเขาก็สั่ง
ครับ
ไอโครงการอะไรเนาะยายก็ลืมแล้วเขาจะให้
ครับ
เป็นเกษตรแปลงใหญ่นี่ตอนนี้นะ
ครับ อืม
เรื่องไปถึงจังหวัดถึงอะไรแล้วมีส่งรายชื่อไปแล้ว
ครับ ส่งรายชื่อเป็นตัวแทนของหมู่บ้าน
จ้า
ของตำบลเนาะ
จ้า
อ๋อ
สี่สิบคนนี่แหละรวมกลุ่มกัน
ครับ อืม คือทุกเช้าเราก็จะมานี่
ย่ามาทุกเช้ามารถมาเอาหญ้ามาถอนผักส่งตลาดจ้ะ
ครับ รายได้แต่ละเช้านี่เราได้ประมาณเท่าไหร่ครับใหญ่ที่เรา
ถ้ามีคนสั่งเยอะมันก็ได้นะครับไม่ถึงวันตอนตอนมีของเยอะๆน่ะสี่ห้าร้อยได้อยู่ค่ะ
เก็บขาย ครับ เช้านึงนี่นะ
จ้ะ
โอ้
ถึงสิบเอ็ดโมงนี่แหละค่ะเสร็จเรียบร้อยส่งเขาหมดแล้ว
พร้อมล้างพร้อมเสร็จหมดเลย
จ้าจ้า
โอ
ต้องตื่นมาทำให้เขาแต่เช้า
้ วันวันวันหนึ่งวันหนึ่งสี่ห้าร้อยก็ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะไม่ถึงวันค่ะ
อืม
ถ้ามีของเยอะนะคะถ้าพวกนี้นี่ถ้ามีช่วงนี้นะเขาต้องการเยอะแต่ของมันจะนี่มันโดนน้ำค้างมันจะเหลืองนะคะโหระพา
ครับ
เขาสั่งเยอะแต่ยายทำให้ไม่ได้เพราะว่ามีคนเดียว ทำไม่ไหว
อืม ครับ
ได้อยู่อยู่เดือนหนึ่งก็ประมาณสามพันกว่าบาท
สามพันกว่า
จ้ะ
อืมมันก็แล้วแต่ช่วงช่วงมีผักเนาะ
มันไม่ใช่จ้า จ้าแล้วแต่มีผักแล้วแต่คนสั่งด้วยนะคะ
ครับรายได้มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ตายตัว
ไม่ไม่ จ้าไม่ใช่ตายตัว
ครับทุกเช้าเราก็จะเอาตะกร้านี่เก็บ
จ้า
อ๋อใส่ตะกร้าเก็บแล้วก็ไปล้าง
ใส่ตะกร้าเก็บเอาไปล้างค่ะ
ครับ อันนี้ออเดอร์เยอะเยอะไหมครับผักบุ้ง
วันนี้ก็ประมาณสองร้อย
โอ้สองร้อยบาท
จ้าสองร้อยบาท
อืม
ถ้าเก็บอย่างอื่นได้ด้วยมันก็ได้ไปกว่านั้นแต่ก็ยายก็ทำไม่ได้เพราะว่า
ครับ
เลี้ยงวัวด้วยนะคะ <laughs> จ้า
โอ้เลี้ยงวัวด้วย เลี้ยงวัวด้วยมา
มีสองคนตายายจ้า
ปลูกผัก ครับอ๋อ
ไม่มีคนช่วย
ครับ
ยามว่างนี่แหละมาปลูกผักยามว่างจากทำนานะคะ
อืม
<laughs>
แมลงเยอะไหมครับยาย
แมลง
ศัตรูเขาเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีนะคะแต่ตอนนี้เริ่มมาแล้วไอ้แมงตับเต่าไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะ
อืม แมงตับเต่าตัวตึงแดงเนาะ
ถ้า ตัวเหลืองๆแดงๆค่ะมันจะมาตามนั่นแหละ
เหลืองแดง ครับ
เกษตรเขาก็มาแนะนำอยู่วันนั้นเขาก็บอกให้ปลูกสับเปลี่ยนกัน
ครับปลูกปลูกผักหมุนเวียน
ปลูกอันนี้แล้วเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นให้มัน
ครับ
จะ
ก็คือเหมือนว่าไม่ต้องปลูกจำเจ
ซ้ำซากจะจะให้เปลี่ยน
เหมือน เหมือนแปลงนี้เราปลูกผักบุ้งใช่ไหม
จ้า
อ่าอ่ารอบถัดไปเราก็ปลูกผักอย่างอื่น
จ้าจะปลูกกวางตุ้งนะเพาะแล้ว
อืมสลับ ผักเปลี่ยน ครับ อืม
จ้าเรื่อยๆแหละค่ะ
ครับ
เราต้องการเยอะถ้าเราทำได้มันก็ได้ตังค์เยอะแต่เราไม่มีแรงทำเราก็เอาพอประมาณวันละสองสามร้อยพอได้ใช้ไป
ครับ เอากับ อืม
ได้ทุกวันอยู่ถ้าเรา ทำได้นะคะ
ครับถ้าเราขยันเนาะ
ถ้าเราขยัน
ใช่ รดน้ำนี่เรารดเช้าเย็นไหมครับหรือว่า
เช้าเย็นค่ะบางวันก็ทำไม่ทันก็รดแต่พวกอันนี้จำเป็นต้องรดทุกวันไอ้พวกนี้ไม่จำเป็นหรอกค่ะ
อืม ครับ
วันเว้นวันก็ได้พวกโหระพาพวกนี้
อ๋อ
ปีนี้กะเพราไม่ค่อยขึ้นไม่รู้เป็นไรปลูกยาก
ปลูกยากใช่ไหมครับ
จ้ะ
ไอ้พวกโหระพากะเพรานี่ขายเหมือนกันไหมครับกำละสี่บาท
สี่บาทเหมือนกันจ้ะ
ทั้งสวนคือสี่บาท
สี่บาทหมด
โอ้
บวบเลยจะได้แปดบาทพวกมะเขือนี้จะได้มัดละแปดบาท
มัดละแปด
เขาก็ขายสิบค่ะ จ้ะ
อืม
ถ้าพวกนี้
มัดละแปดคือเราเราไม่ได้ชั่งกิโลใช่ไหมครับ
ไม่ได้ช่างเป็นหน่วย
คือเอาเป็นลูก
บวบก็สี่สี่ฝัก
เออ
แปดบาท
แปดบาท
เขาก็ขายสิบบาทค่ะ
อืม ส่วนมากเราเราเก็บไปส่งเนาะ
จ้าเก็บไปส่งเขาสั่งมา
เขาเขาไม่ได้มารับที่สวน ครับ
เราก็เอาไปส่งเขา
ครับ
ก็จ่ายตังค์ก็แค่นั้นแหละยายก็ไปทำอย่างอื่นโตไม่ใช่ทั้งวัน
อืม ครับ อ๋อ คุณ
มาจากช่วงเช้ากับเย็นนี่แหละ
ครับ คุณยายคุณยายมีคุณยายใจมีเบอร์โทรไหมครับ
นี่ค่ะ
สำสำหรับคนที่อยากเขาอยากจะมาดูสวนผักของคุณยายนะครับ
โอ้จ้าจ้า
คุณยายใช้เบอร์อะไรเนาะครับ
ศูนย์หกสอง
ครับ
หนึ่งแปดศูนย์หกศูนย์สองเก้าค่ะ
ครับใครใครที่อยากมาดูสวนผักปลอดสารพิษของคุณยายเนาะหรือว่าอยากจะสั่งผักของของคุณยายก็คือต้องต้องโทรมาสั่งล่วงหน้าก่อน
จ้า จ้าจ้า จ้า
แล้วค่อยมารับเนาะ
จ้าถ้ามาเลยยายทำไม่ได้แล้ว
เผื่อแบบ ใช่เผื่อว่าเผื่อแบบว่าเอ่อคุณครูอยากเอาไปทำเป็นอาหารของเด็กโรงเรียนอย่างนี้เนาะตามโรงเรียน
จ้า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 
ก็คือสั่งได้หรือแม่ค้าอยากมาเหมาเนาะ
จ้า
ครับก็คือมีผัก มีผักเยอะแยะเลยครับโหระพาผักบุ้งคะน้าเนี่ยปลูกใหม่ก็มี
จ้ะ อืมขึ้นช่ายกำลังจะขึ้น
ขึ้นช่าย ครับ
จ้ะ
อ่ะ
สวนรอบๆก็มีพวกแตงกวาเยอะแยะนี่แถวนี้
อืมครับผม
จ้ะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณยายใจมากๆครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ